ไม่โตชื่อไร
ชื่อโจ
ชื่อโจชื่อภาษาชื่อชื่อที่ คนไทยเรียก
อืมชื่อโจนะ
โจไข่นุยอะไรนะไข่แหลก
อืม ชื่อโจชื่อโยฮันเดี๋ยวว่าที่มา
โยฮันหมายถึงที่เมืองไทยเขาเรียก
ใช่ ก็โจ
โจ
ก็พูดโจฮันไม่ได้เพราะว่าเป็นโยฮันน่าไม่ใช่ผู้หญิง
อ่าอืม
เห็นไหมเออ โจนั่นแหละ
โจอ่าอยู่พัทลุงอยู่แถวไหน
ครับ อยู่ปัตลุง
อยู่พัทอยู่พัทลุงอยู่ในเมือง
ครับ ไม่อยู่อยู่ก็นะ อยู่คงขนุน
อ๋อควนขนุน
มัน
อ๋อถึงไปทำอะไร
พอรู้ไหม ไม่ ไม่ทำเรื่องเนี่ยอยู่กับพี่บ่าวพี่บ่าวคนปัตลุง
เที่ยว พี่บ่ อ๋อ
คนขนุนนั่นแหละเคยไปไหม
เคยไปพัทลุงซึ่งชอบชอบชอบกิน
อืม
แกงใต้มะ
ชอบนั่นแหละ
แกงผงปลากินเป็นมะ
ได้ได้ได้กินอะไรก็ได้แกงส้มมากิน
กินได้ แกงส้มก็กิน
ไม่รู้ไม่ชอบกินเคย
อ๋อไม่ชอบกินเคย
มันเลย
อ๋อซึ่งชอบชอบเอ่อ ชอบเอ่อนมจีน
ชอบมากเลย
อ๋อนมจีน
ใช่กินนี่ไม่มี ก็จะกินกุ้งเจน้ำปลาด้วยแต่ที่นี่ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่